สวัสดีตอนบ่ายๆค่ะ เดี๋ยววันนี้นิชาจะพาไปดูเวทีทำการแสดงไลฟ์สดของนิชานะคะ ไปกันเลยจ้า เข้ามาก็จะเจอต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ ข้างบ้านจะมี สับปะรดสีอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็จะมี ไม้มงคลพวกฟิโลต่างๆนะคะ อยู่ข้างบ้าน ตรงนี้ด้านบนเราเปิดหลังคาแล้วก็ใส่สแลนไว้นะคะ เพื่อให้ต้นไม้ของเรานั้นได้รับแสงแดดที่เพียงพอและไม่จัดจ้านเกินไป ตรงนี้เป็น บ่อเลี้ยงปลาหางนกยูงแบบเล็กๆนะคะ จะมีปลาหางนกยูง ไปดูกันใกล้ๆนะคะหนูค่ะ สนุกสนานกันเชียวนะ เล่นน้ำแบบสบายใจเลยนะ อากาศร้อนแบบนี้เล่นน้ำแบบสบายใจกันเลยนะ ดูสินะคะ จะมาให้อาหารเขาทุกเช้านะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นมุมฮวงจุ้ยของเรานะคะ เขาบอกว่าบ้านไหนที่มี น้ำไหลเวียน การเงินก็จะไหลเวียนดีเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นหลักฮวงจุ้ยเราก็จะมี มาตั้งไว้อยู่บริเวณข้างบ้านแบบนี้นะคะ นอกจากนั้นแล้วไปดูเวทีทำการแสดงไลฟ์สดของนิชานะคะ คือตรงนี้นั่นเองนะคะ เราใช้ พื้นที่ทางเดินนั่นเองนะคะ เปิดพัดลมไว้ไกลๆนะคะ อันนี้คือ ขาตั้งกล้องที่นิชาทะเลาะกับเขานะคะ คือซ่อมไม่ได้นิชาก็เลย เอาหนังยางมารัดไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ หยอดกาวไปสักนิดนึง ตอนนี้ก็คือแน่นหนาแข็งแรงสามารถทำการไลฟ์สด เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มีขาตั้งกล้องนิชาจะมานั่งตรงนี้ประจำเลยนะคะ มานั่งตรงนี้ แต่ปรากฏว่าถ้าเราหันหน้าแสงไปทางนี้นะคะ แสงไม่ค่อยโอเค แต่ถ้าหันทางนี้โอเคกว่า ก็เลยถอยขาตั้งกล้องอันนี้มานะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการแก้ไขแล้วก็สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดี มีเก้าอี้หนึ่งอัน ส่วนโต๊ะที่เราเคยนั่งตรงนี้จะเอาไว้วางของ เพราะว่าเวลาลงมาก็จะต้องมีน้ำติดไม้ติดมือมาด้วย แล้วก็ เอาไว้วางโทรศัพท์หรืออุปกรณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็เวลานิชาจะทำคลิปกิน ก็มานั่งตรงนี้ก็จะสามารถ ถ่ายทำคลิปกินเบื้องหลังเพื่อที่จะได้มี เวทีชม ธรรมชาติด้านหลังมีต้นไม้เป็นแบ็คกราวด์นั่นเองนะคะเพื่อนๆนะคะ เวทีทำการแสดงของไลฟ์สดนิชา สวยงามไหมล่ะคะเพื่อนๆ จะบอกว่ามันมีพื้นที่ที่เราใช้ประโยชน์ก็จะสามารถใช้พื้นที่ตรงนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาต ไปตัดต่อคลิปส่งการบ้านยามบ่ายกันก่อนลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ